เฮ้ยไปไหนกันวะ วิ่งตามนานแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วอ่ะ ซ่องมาลึกกระทายวัน ไป
มาดู Z แปดร้อย
ฮะ
เรามาดู Z แปดร้อย
ที่วิ่งมาเนี่ยนะ
ใช่พามาดู
กูวิ่งตามมึงมาเนี่ย ไอ้อย่าหอบแดกด้วย
พามาดูเลยคือ
โอ้โห
โฉมเนี้ย ปีเนี้ยกว่าจะมาได้เนี่ยมาเห็นได้เนี่ยยากมาก
กูนึกว่าจะตื่นเต้นอะไรพามาดูรถ
ใช่ Z แปดร้อยใช่ครับ
Z แปดร้อย อ่ะเข้าที่ไปไอ้ไป โน่นเข้าที่เข้าที่ ส่องมาลึกกระทายวัน
ที่เดิม
ที่
ที่เดิมที่คุ้นเคย
โอ้ที่คุณเฮ้ยถามจริงอะ เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ละ
เป็นมานานแล้วแต่แอบแฝงอยู่
เอาใหม่ให้มันดิ อ้าวเป็นไง
เป็นมาตั้งนานแล้วแต่แอบแฝงอยู่
เหรอ
หาหากินไปเรื่อย
ชอบไหม
ฮะ
ชอบไหม
โอ้เสียวอยู่นะ ไม่โดนอีกคนหรอก
เฮ้ยมึงก็ต้องโดนไม่โดน
เอารีวิว Z แปดร้อย ปี สองพันสิบหก สีน้ำเงิน ดำ ท่อ พี ดี เค โอ้โหเหี้ยท่อแดกขาด แค่ท่อก็แดกขาด พี ดี เค นี่เห็นแค่ท่อตอนแรกกูนึกว่าอะไรรู้ไหมกูนึกว่าแดด
ได้
แดดพอแพงก็เว้ยนี่มัน Z แปดร้อย นี่ว่าใส่ท่อ พี ดี เค กันล้มมีเครื่องฝาดำ นะตัวนี้คือโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยน Z เก้าร้อย
ครับ
นะสีน้ำเงิน สดใส ใช่ไหม
ตัว Special Edition
เฮ้ย พูดดีๆ
Special Edition
เรื่องจริงอ่ะ
ใช่พี่
โอ้โหอ่ะถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ไมล์เท่าไหร่คันนี้
คันนี้ไม่ ปั๊บ สองหมื่นหก
โอ้โห ไม่เยอะฟังเสียงนะ เฮ้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เฮ้ยป้ายสั่นป้ายสั่น ป้ายทะเบียนสั่น สุดจางบางจ๋า Z แปดร้อย ปี สองพันสิบหก ฝาดำ slipper clutch คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์สองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
รีวิวแบบ flash sale วุบวุบวับแล้วหายไป วุบวุบวับวุบวุบวับ หายไปสิหายไป หายหายไปไหน